สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะครับ วันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับนี่กำลังทยอย รื้อลงจากรถนะครับ อุปกรณ์ รถแห่นะครับ โครงรถแห่เราขายนะครับโครงรถแห่นี้ขายแล้วนะครับ ขายอยู่ที่ชลบุรีเลยใช่ไหมจ๊ะดีม
ครับผม
โครงรถแห่ขายแล้วใช่ไหม
ครับขายแล้วครับ
เดี๋ยวลูกค้ามารับครับเราอยู่ที่ชลบุรีครับตอนนี้อยู่ที่ชลบุรี ที่อำเภอศรีราชานะครับ ทยอยเอาดอกลำโพงลงครับนะครับทยอยรื้อ เดี๋ยวครอบหน้าลงตัวนี้ดอกยังสวยนะ บี เอ็ม สิบสองนิ้ว ดอกก็เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วไหมดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วตูมตาม ไว้หกนิ้วแม่เหล็กสองก้อน นะครับเดี๋ยวก็เป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เจ็ดห้าศูนย์เยอะแล้วเจ็ดห้าศูนย์ ประมาณกี่ดอกสามสิบได้ไหม
ครับสามสิบดอก
ประมาณสามสิบดอกครับ บี เอ็ม มีดอกมือเดียวครับนี่ลูกค้าซื้อมือหนึ่งป้ายแดงครับเลย ทยอยรื้อลงจากรถ วันนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนนะวันนี้ สิบสี่มิถุนายนนะครับ โอ้โหหนักมากครับลำโพงนี่หนักมาก มานี่มานี่ ต้องช่วยกันยกครับ ดูอาจารย์ดีเขาวิธียกนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ไปไปไป
ดอกประมาณยี่สิบแปดเกือบ ดอกเบียดประมาณสามสิบดอกเนาะ
ครับ
สามเบียดสามสิบสองดอก กลางก็สามสิบดอก ต้องรอตู้ลงมาครับ นี่เสียงแหลมประมาณยี่สิบกว่าดอกครับ มีอุปกรณ์ มาลานี่สองศูนย์ อาร์ ที เอ สองหกศูนย์ เอ ปลั๊กไฟแอมวอเทค สามพันหก วี แซด เจ็ดแท่นแล้วก็ เมกาเก้าพันสี่โปรตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งป้ายแดงนะตัวนี้สภาพหรือว่าใช้งานแค่ประมาณแค่เดือนเดียวเลยตัวนี้ซื้อป้ายแดงครับ แล้วก็มีมิกเซอร์ น่าจะเป็น เอ็ม สามสิบสอง ครับอยู่ข้างในเนี่ยยังไม่ได้แกะเปิดฟ้าดูครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ระบบไฟไมลอย จะจะมีดอกนี่ครับคุณตาม จะเดียมยกเหมือนกับมันเบานะแต่มันไม่เบานะครับ
ไม่เบา
หนักนี่ครับหนักมาก เอาขึ้นนี่ก่อนไหมขึ้นระบบนี่ก่อนไหมแล้วค่อยเอาลงมา
ครับผม
ดูครับคุมตาม
โอ้โหไปไปไปเลย
ดูวิธี มาร์ค ไม่ใช่มาร์คตัวสั้นนะมาร์คสัญจร เดี๋ยวดูครับสภาพอู้ดอก อายุงานประมาณถึงเดือนนะตัวนี้
ครับ
เอาขึ้นแล้วตัวนี้ขึ้นมา หนักครับหนักมาก นี่แรมรุ่น วี เอ็ม เดี๋ยวพาดูข้างบนนะครับเดี๋ยวเครื่องปั่นไฟอยู่อยู่อีกอยู่อีกเอาลงแล้วใช่ไหมเครื่องปั่นไฟ
ครับผมลงนะครับ
เครื่องปั่น เราจะมาดูครับข้างใน รถหกล้อก็ขายนะหกล้อ หกล้อเป็น เดก้าร้อยเก้าห้า เจ็ดเมตร ถ้าจะได้พร้อมเคนก็ประมาณหกแสนนิดๆนะครับมีพร้อมเคนพร้อมกระบะให้นะครับมีเคนมีกระบะให้ นี่ครับดอก กำลังทำการรื้อครับ ดอกตุ้มตาม ไงอาจารย์ชาเนี่ย อู้นี่ครับดอก บี เอ็ม ยังเต็มอยู่ในตู้เลยครับ นี่ครับสามสิบกว่าดอก ดูเอาตู้ลงครับ นี่ครับ รถ บี เอ็ม ดอกเดิมทั้งหมดครับนี่ดอกอายุการใช้งานแค่ไม่กี่งานเลยครับ แต่ต้องขันนะครับ หน้าสิบแปดหลังสิบสองใช่ไหม ครับ ดอกดอกดอกกลาง ตัวนี้ไว้หกนิ้วอู้สิบแปดนิ้ว ด้านหลังก็ยังไม่ได้รื้อครับด้านหลังทยอยรื้ออารมณ์ ไปใส่ในรถไว้ ที่เราได้รื้อก็คือปกติก็จะขับกลับที่อุบลเลยนะครับปกติ แต่ว่าลูกค้าซื้อซื้อโครงใช่ไหม
ครับ
ลูกค้าซื้อโครงอยู่ที่ชลบุรีเราก็เลยเอาโครง เอาโครงลงให้ลูกค้าจะได้ประหยัดค่าขนส่งครับถ้าลูกค้าขับไปขับไปที่รับที่อุบลก็ค่าขนส่งค่าน้ำมันมันก็จะหมดเยอะนะครับก็เลยเราต้อง เอาด้วยความสะดวก ให้ลูกค้าโดยที่ อาจจะเหนื่อยก่อนนิดนึงก็ไม่ดี เหนื่อยนิดนึงแต่ก็ให้ลูกค้าประหยัดค่าน้ำมันครับ เราจะเป็นต้องอยู่ที่ใช่ไหมนี่ครับนี่ ทีมงานปรีชาสาว อำเภอม่วงสามสิบ นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับปลาตา ประกาศเราเล่นเครื่องเสียงทุกคนนะครับ ขนาดแม่บ้านยังยังมีเครื่องเสียงนะครับมีเครื่องเสียงคาราโอเกะครับ นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์สายครับ คือโครงเราจะเอาลงให้ลูกค้านะครับแล้วก็ รถคันนี้ก็จะก็จะแปลงโฉมเมื่อกี้นะ แปลงเป็นใส่เคนใช่ไหม
ครับผม
เอาเคนใส่ครับจะได้ไม่ต้องขับขึ้นไปขึ้นมาครับ ก็จะใส่เป็นเคน เป็นเคนแล้วก็มีกระบะนะครับลูกค้าที่ได้เป็นรถ รถพร้อมเคนของกระบะก็ทักเข้ามาติดต่อมาได้นะครับเคนสามเมตรโอ้สามตัน สามตันเจ็ด อ่าทอร์นาโดครับทอร์นาโด แข็งอึดทน ทอร์นาโดให้จะดี นี่ครับแข็งครับจะดีม ทอร์นาโด power amp ก็อารมณ์นะ power amp ครับ นี่ครับโครงนี้สวยมากครับมาตรฐาน นี่ระบบสายโอ้โหนี่สาย ซี เอ็ม กับเบอร์เบสนะครับที่ลูกค้าใช้ นี่เครื่องปั่นก็ เดี๋ยว sub bass อยู่ด้านหลังครับที่ลูกค้านี่ครับอุปกรณ์โอ้โหนี่ครับ นี่ sub bass ตู้ลึกกับเม็ดหนึ่งนะครับกับหนึ่งเม็ดตู้ โครงนี้ลูกค้าซื้อรับอยู่ที่ อ่า ที่ชลบุรีนะครับอยู่ชลบุรี ดูด้านหน้า รถก็ขายนะครับรถนะครับ
ว่ามึงอย่ายกมึงอย่ายกมึงอย่ายก
ที่กำลังเอาตู้ลงครับตู้ทรงกลาง ครับเปลี่ยนดูดูครับก็จะเอาลงแต่ละตู้แต่ละใบแต่ละคันแต่ละช็อต
แม่นความ
ถ้าอยู่ที่ร้านก็จะเอาลงง่ายครับอุปกรณ์
จริงๆแล้วเขาต้องไว้แต่ว่านั่งก่อนเสียงกลางอยู่ก็เลยเอาไว้ยากก่อน
นี่เรา เราไม่ ไม่ได้มีโฟกลิฟต์ครับตัวนี้โฟกลิฟต์ไม่มีก็เลยต้องใช้แรง
ง่ายอะไรมัน เอาเอาออก
นิดนึงครับ ทีนี้ก็จะยกขึ้นข้างบนนะครับเอาเครนยก
ฟ้ามันฟ้ามันเอาขามไปเลย
คันนี้จะติดเป็นเครนนะครับเครนกับกระบะ
เอาใส่เอาไปใส่รถเขาเลยนะ
นี่ครับ จะใส่เป็นเครนกับกระบะครับคันนี้ เป็นเดก้า เดก้าร้อยเก้าห้า เจ็ดเมตรยี่สิบ
บางไม้ก็จะ
ส่วนโครงขายถ้าไม่ถ้าไม่ได้ขายโครงเราก็จะเอาขับขับขับ
ตั้งใจเดียว
ขับกลับเลยครับนิว
ไปกับมั่นใจนี่เว้ย
เนี่ยเวลาเลือกครับนี่ นี่ครับ หนักครับหนัก
นี่เขาเรียกรถแห่ใช่ไหมเฮีย
รถแห่ครับผมใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ครับกำลังเตรียม
อันนี้ทำใหม่ใช่ไหมครับหรือยังไง
ครับผม ขึ้นมาได้โอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ ดอกตูมตามสภาพสดมากครับ นี่ก็แรมเจ็ดห้าศูนย์ นี่ก็แอร์ ทยอยเอาลงครับ โอ้เนี่ย เนี่ยตัวนี้ไม้ฝาหลัง ดูครับแต่ละคันกดแต่ละช็อตก็จะเอาลงเสร็จนะ นี่ครับนี่ฝาเกียง หนุ่มรอจากอำเภอเดชอุดม นี่ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์ นี่ครับต้องเอาตู้มันต้องใช้พลังแรงครับนี่ ต้องใช้พลังแรง
ต้องหักเอา มันต้องจอง
ต้องช่วยนะครับวันนี้เรามา หกหนุ่ม หกหนุ่มหกมุมนะครับ มีมาทั้งหมด โอ้โหเจอแม่เหล็ก
งานไหมงานไหม
ตัวไป
นี่ครับผมมาเจอช่วงนี้พอดีอ่ะ นะครับ เราต้องใช้ พลัง พลังงานครับ
ที่สาม
ปกติอยู่ที่ร้านก็จะเป็นโฟกลิฟต์นะครับในการยกยกลง แต่จะเป็นโฟก โฟกนี่ครับโฟกคน
อ๋ออ่ะ
นะครับ
ไม่ลงมา
เดี๋ยวนะนะ
ลองมา
ครับ ระวังนะระวังนะ
ครับไป
ครับ
ไปเปิดลงมา
ไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาได้แล้วจับจับไปแล้ว
อาจารย์ไม่
เดี๋ยวนะ
เอาเอา
นะจับมือเดียวนะ
เอาเลย
เอามามาเอา
วางลงเลย
ลงไปลงไป
โอ้โห โอ้ยเกือบไปแล้ว ต้องช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
เป็นรู้เรื่องไหม เป็นรู้เรื่อง
โอ้โหนี่ครับ นี่ครับคุ้มพลังครับคุ้มพลัง ฝากติดตามผ่านไลฟ์สดทุกครั้งด้วยนะครับเดี๋ยวอัปเดตข้อมูลต่างๆว่าตัวไหนรายการไหนขายกี่บาทเท่าไหร่บ้างนะครับวันนี้เราก็จะพาชมนะครับ ได้เช็คสภาพก่อนของเอาลงมาเสร็จแล้วนะครับ น่าจะลงเอาลงจากรถมาประมาณเกือบ เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลงมาเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ ลูกนี้ฉีดโฟมเลยครับ
โอ้ย ใส่ฟอกมัน
ใช้พลังงาน
หัวข่อยจะจับเลย
นี่ครับ เป็นคันนี้เป็นเวทีเปิดข้างครับคันนี้
เอา
โครงลูกค้าซื้อแล้วนะครับอยู่ที่ ชลบุรีนะครับเราเลยยกโครงให้ลูกค้าเพราะจะได้ประหยัดหนึ่งประหยัดค่าขนส่งที่วิ่งวิ่งจากจากอุบลกลับขึ้นมาก็จะถ้าเราจะเอารถพร้อมโครงกลับลงไปก็จะหมดเยอะ ลูกค้าได้รถแห่เราจะอยากได้รถรถเราก็มีครับเพราะว่ารถเราจะเอากลับด้วยครับ รถก็จะขับกลับด้วยครับแต่ว่าเอาแต่โครงให้ลูกค้าอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะ จะไม่ต้องขับกลับขึ้นมาอีกรอบมันจะไกลครับค่าขนส่งค่ารถลงไปก็สองสามหมื่นแล้วครับ มันทำให้เพิ่ม ค่าต่างๆนะมันจะช้าเนาะ
ครับผม
แต่ไม่ต้องเอากลับเนาะ
ครับ
เอาโครงลงไว้ขายที่ชลบุรีแล้วก็เอาเฉพาะตัวรถกับกับเครนลงไปนะ
ครับ
อร่อยก็เย็น
นี่ครับ
ไอ้สาม มาโยน
มาดูใบต่อไปกันต่อครับแล้วก็ลงตู้ข้างหลังเนี่ย ตู้ข้างหลังนี่ที่ว่า นะ หลายท่านถามว่าทำไมไม่ขับลงไปหรืออยู่ที่อุบล ก็คือ ลูกค้าซื้อโครงอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ถ้าเราจะเอาโครงกลับไปที่อุบลลูกค้าก็ต้องวิ่งเอารถจากชลบุรี กลับลงไป ไปขับเอาที่อุบลกลับขึ้นมาก็จะเปลืองค่าน้ำมันขึ้นมาอีก เราเลยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าโดยการที่ ที่เอาโครงลงอยู่ที่ชลบุรีแล้วลูกค้าเอารถมาใส่ที่ชลบุรีครับ เราประหยัดค่าน้ำมันไปเกือบหลายหมื่นนะครับ แล้วเราก็จะเหนื่อยหน่อยในการรื้อแต่ก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับให้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องขับรถไกล ครับแล้วก็เอาโครงลงปุ๊บเราก็จะขับรถ คันนี้ครับคันเดก้าร้อยเก้าห้านี้ ขับกลับอุบลนะครับเป็นเป็นหัวคัสซีแล้วก็จะใส่เคนที่นี่กลับเลยครับเอาเคนท่านที่จะได้รถพร้อมเคนก็ให้ทักเข้ามานะครับ ครับรถก็มีครับมีคันนี้นะครับจะค่อยกลับเราจะอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ตุ้มตามก็ประมาณเกือบสามสิบดอกแล้วเปลี่ยนห้าศูนย์ก็ประมาณเกือบยี่สิบสี่ดอก บี เอ็ม ก็ประมาณสามสิบสองดอกนะครับแล้วก็ power amp อุปกรณ์ต่างๆครับขอบคุณทุกการติดตาม เอ็ม สาม เอ็ม สามสิบสอง นะเป็นไมดาส เอ็ม สามสิบสอง นี่นะครับ พาชมคร่าวๆก่อนเดี๋ยวฝากติดตามผ่านไลฟ์สดด้วยแล้วกันเดี๋ยวสินค้าเช็คสภาพเสร็จก่อนผมจะไลฟ์สดให้ได้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ สิบสาม มิถุนายนบรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสามนะครับประมาณบ่ายสามกับ บ่ายสามกับสี่โมงเย็นหรือกี่โมงห้าโมงเย็นหรือเปล่านี่ ประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะ มันจะห้าเกือบหกโมงเย็นนี่ประมาณนี้ครับนี่อัปเดตประมาณนี้ นะครับเกือบจะหกโมงเย็น ค่ำๆนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันกับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลตอนนี้อยู่ที่นี่ครับบรรยากาศอากาศดีมากครับนี่นี่ครับ อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ นะครับอ่ะ ชุดอุปกรณ์รถแห่รื้อกันสดๆอย่างนี้นะครับปกติก็จะไปรื้อที่ร้านแต่ถ้าว่าแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อโครงอยู่ที่นี่เราก็จะไปรื้อที่ร้านแต่วันนี้ลูกค้าซื้อนี่เราเลยต้องจำเป็นต้องรื้อโครงให้ลูกค้านะครับนี่ แต่ท่านสอบถามมาว่าเอาเอาเฉพาะเครื่องหรือเปล่าไม่ได้เราซื้อทั้งหมดเลยนะครับ ซื้อทั้งระบบเสียงทั้งรถบรรทุกทั้งเครื่องปั่นทั้งรถหกล้อแต่ว่าคือเราจะเอาโครงลงให้ลูกค้านะครับเพื่อให้ ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับอ่ะโอเคนะครับฝากวันนี้ สิบสี่ มิถุนายน บรรยากาศยามค่ำๆเย็นๆที่อุบลราชธานีอ๋อไม่ใช่อุบลราชธานีที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมท่านที่ติดตามรับชมผ่าน ช่องทางต่างๆของทางร้านแล้วก็ทาง ต่างๆเดี๋ยวฝากติดตามผ่าน Facebook Live ครับเดี๋ยวเช็คสภาพก่อนครับขออนุญาตเช็คสภาพแอมก่อนครับเดี๋ยวพาชมไปถึงรอบขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันที่ อัปเดตวันนี้ที่ชลบุรี สิบสาม โอ้สิบสี่ มิถุนายนที่ชลบุรีอำเภอศรีราชาทีมงานของเครื่องเสียงเมืองอุบลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ